สวัสดีครับผมอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมนะครับวันนี้ก็มีลูกศิษย์มาสักลายมือนะครับนี่ มาดูซิว่าเราจะทำกันยังไงเราก็จะนะครับ ใส่ถุงมือหลังจากเราล้างมือมาทั้งคู่แล้วทั้งอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมและก็ลูกศิษย์ที่มาสักลายมือนะครับความสะอาดสำคัญสุดนะครับเราก็จะสักนะครับเราก็ต้องใช้ถุงมือนะครับ เพื่อที่จะนะครับสะอาดใช้แล้วทิ้งต่อคนนะอย่าเสียดายอย่าอะไรแล้วแต่ว่าโอ้จะต้องทำงานเสร็จแล้วเราไม่ได้ยุคไวรัสโควิด -19 เราต้องสะอาดที่สุดเพราะฉะนั้นทุกอย่างนะครับเราก็จะใช้แล้วทิ้งต่อคนต่อคนเพราะบางทีเราเป็นพาหะไปหาคนต่อไปได้ถ้าเราไม่มีความสะอาดนะครับเพราะฉะนั้นความสะอาดสำคัญในยุคนี้มากนะครับ นะครับพอเราล้างมือมาเสร็จแล้วเราก็จะต้องนะครับมา ล้างแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อกันอีกทีให้กับคนที่มานะครับ ดู นะครับแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อ นะครับ แต่ละคนเราก็จะดูว่าเส้นวาสนาเขาเป็นยังไง นะครับออกแบบนะครับเส้นวาสนาผมจะยึดเส้นนี้เห็นไหม ให้ยาวพุ่งขึ้นเส้นวาสนาเกิดในพระจันทร์เขาเรียกว่าหาเงินเก่งเกี่ยวข้องกับเงินเกี่ยวข้องตอนนี้มันไม่ยาวพุ่งขึ้นถึงนิ้วกลางเราก็จะต่อให้ยาวพุ่งขึ้นถึงนิ้วกลางนะครับ เดี๋ยวนี้รอแอลกอฮอล์แห้ง แอลกอฮอล์แห้งเสร็จเราก็จะมาทายาชา ยาชาเนี่ยเป็นแค่พิธีเพราะบางคนเข้ามาเนี่ยเขากลัวเข็ม เราเหมือนหลอกอ่ะเหมือนหลอกเขาให้สบายใจนะครับเพราะว่าเราไม่ได้เน้นสักเจ็บเราไม่เน้นลงลึกแต่เราก็ต้องเอายาชาไว้ให้เขาเพื่อความสบายใจถูมือทั้งสองฝ่ามือเลยนะครับ ถูมือ ให้ทั่ว พอถูมือเสร็จยาชามันจะต้องใช้เวลานะครับเราก็จะใช้ตรงเนี้ยตอนเนี้ยท่องคาถาประนมมือนะแลบเหมือนแลบมือ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ณเมตตาโมกรุณาพุทธปานีทายินดียะเอ็นดูสัมปสิกปิยังมะมะคะเตสิคะเตสิกิงการณาคะเตสิอาหังปิตังชนมิชนมิณเมตตาเป็นคาถาให้คนรักคนเมตตาตัวเราตัวเรารักและเมตตาผู้อื่น การเงินการงานต่อไปนี้ประสบความสำเร็จมีแต่สิ่งที่ดีมีโชคมีลาภมีชื่อเสียงโด่งดังคะเตสิคะเตสิกิงการณาคะเตสิอาหังปิตังชนมิชนมิเป็นคาถาแคล้วคลาดพยานอันตรายใดๆทั้งสิ้น ปืนผาหน้าไม้หอกของมีคมศาสตราวุธทุกชนิดหรือแม้กระทั่งอสรพิษสิ่งต่างไม่สามารถทำร้ายกายกล้ามตัวเราได้ต่อไปนี้เราไปเกี่ยวข้องกับผู้ใดวิบากกรรมความทุกข์ความทรมานจะเป็นของตัวเราหรือว่าของผู้อื่นจะไม่มีจะหมดสิ้นวิบากกรรมตั้งแต่ชาติปางไหนชาตินี้หรืออะไรหายไปและบุคคลที่เราไปช่วยเหลือก็จะมีแต่สิ่งที่ดีประสบความสำเร็จมีความผาสุกครูบาอาจารย์ของอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมครูบาอาจารย์ของตัวเราและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกจะปกปักรักษาตัวเราตลอดไปตลอดกาลนานสาธุสาธุอันนี้ก็คือการท่องคาถาเพื่อเป็นบอกกล่าวครูบาอาจารย์ของอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมเทวดาของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ช่วยเหลือชีวิตของอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมตลอดมาและก็เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของตัวเราให้เป็นสิริมงคลตามความเชื่อหลังจากที่เรานะครับทานะครับแอลกอฮอล์เรียบร้อยทานะครับยาชาเรียบร้อยเราก็จะต้องทาวัสลีนวัสลีนเนี่ยนะครับจะเป็น นะครับสิ่งที่จะทำให้ฝ่ามือของแต่ละคนบางทีเนี่ยอาจจะฝืดหรือหนืดนะครับมันจะช่วยทำให้ลื่นนะครับลื่นเพราะเวลาเราสักเข็มบางทีถ้าเกิดมันฝืดไปมันช้าไปมันก็จะทำให้เป็นส่วนของความทรมานนะครับของคนที่มารับการสักหรือว่าผู้สักเพราะฉะนั้นก็ถูมืออีกครั้งสองฝ่ามือถูนะครับ เข็มสักนะครับเราใช้แล้วทิ้งคนหนึ่งก็ใช้แล้วทิ้งนะครับเป็นเข็มใหม่นะครับ เข็มใหม่ สีกลวยสีนะครับก็ของใหม่ใช้แล้วก็ทิ้งนะครับเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้น นะครับ สีสัก นี่นะครับ เดี๋ยวผมขอข้างนี้ก่อนนะข้างขวานะครับ ข้างขวาก่อน เส้นวาสนาหรือเส้นพระเสาร์นะครับ เราสักเป็นพิธีเท่านั้นไม่เน้นลึกไม่เน้นเจ็บ เป็นเหมือนเขียนมากกว่าบอกกล่าวครูบาอาจารย์เส้นวาสนาเกิดเนินพระจันทร์ตามความรู้นะครับตามความรู้ของตัวเรา เส้นวาสนา เขียนไปบอกกล่าวต่อไปนี้เป็นพิธี นะครับครูบาอาจารย์ของอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมนะ เราก็สักไปเส้นวาสนาเส้นที่ดีที่สุด เรามีกากบาทกลางฝ่ามือด้วยนะเนี่ย sixth sense ลางสังหรณ์ คาดเดาเหตุการณ์ได้แม่นยำก็เหมือนไพ่พระสังฆราชอะไรนะ
อืม
เส้นวาสนาพุ่งขึ้นถึงนิ้วกลางเป็นสัญลักษณ์ เก็บเงินอยู่มีความเจริญรุ่งเรืองเป็นการแก้เคล็ดให้เรามีแต่สิ่งที่ดีนี่เส้นวาสนาเส้นเกียรติยศนะครับเส้นอาทิตย์เส้นชื่อเสียง เส้นอาทิตย์เราจะเว้นช่องไฟไว้นิดหนึ่ง นะครับแล้วก็เส้นอาทิตย์นี่ยาวไปถึงนิ้วนาง นะครับมันหมายถึง ชื่อเสียงความสำเร็จ ที่เราเว้นช่องไฟคือการมีน้ำใจ คนเราเนี่ยถ้าเส้นติดกันมันจะต้องเป็นหนึ่งแต่ผู้เดียวจะต้องได้แต่ผู้เดียวหรือว่าจะต้องมีแต่เราเว้นช่องไฟไว้เพื่อให้เราแบ่งปัน เรามีน้ำใจชื่อเสียงเกียรติยศเส้นอาทิตย์ให้ในเรื่อง ความสำเร็จเกียรติยศบารมีสิ่งต่างๆความเจริญรุ่งเรือง รวมถึงความกตัญญูนะครับเส้นพุทธการพูดการคุยติดต่อเจรจา คนที่มีเส้นพุทธสวยเจรจาพาทีมีแต่สิ่งที่ดีเส้นพุทธจะยาวไปทางนิ้วก้อย3เส้นตัวนี้สุดยอดแล้วเส้นคำพูดการเจรจาวาทศิลป์สิ่งต่างๆนะครับเส้นพุทธ เป็นสิ่งที่ยึดเหนี่ยวเตือนสติขอข้างนี้นะ ขอข้างนี้ที่เรามือข้างนี้เราจะต้องสักสั่งนิ้วก้อยมานะครับมาก่อนเพราะว่า ถ้าเราสักจากข้างในมาหาข้างนอกเราจะลบ
อืม
เพราะฉะนั้นเราต้องสักนะครับข้างนอกไปหาข้างในมันจะได้เป็นการวางมือได้ถูกนะครับเราก็จะออกแบบดูซิเส้นวาสนาข้างซ้ายที่ผมบอกว่าเกิดจากเส้นชีวิตอัตตาหิอัตนาโทอัตโนนาโถนี่ก็คือคุณแม่เพราะฉะนั้นคุณแม่จึงเป็นคนที่ค่อนข้างจะต้องต่อสู้นะครับฝ่าฟันของเราก็เลยเปรียบเทียบหยินกับหยางหยินกับหยางก็กลายเป็นคนที่มีความเห็นสิ่งต่างวิเคราะห์มาทำมาประยุกต์กับใช้กับตัวเราเองก็เห็นทั้งความลำบากคุณแม่เห็นทั้งสิ่งทุกอย่างเพราะฉะนั้นชีวิตของเราก็จะมีสิ่งที่ดีผมก็จะออกแบบเส้นวาสนาตรงข้างนี้เหมาะเป็นยังไงนะครับข้างขวาง่ายเลยเพราะเส้นวาสนาเราเกิดเนินพระจันทร์มันมีรากฐานอยู่แล้วนะครับ
อืม
เดี๋ยวเอาผ้าเช็ดตรงนี้หน่อย มันไหลนะครับเดี๋ยวดูสิ มันจะเป็นสิ่งที่เรา นะครับ ข้างนี้ผมเอาเส้นพุทธแล้วกันนะผมจะต้องออกแบบเพราะแต่ละคนไม่เหมือนกัน เราใช้เส้นพุทธที่ยาวยาวตั้งแต่นะครับนิ้วข้อมือขึ้นมาเลย ไปถึงนิ้วก้อยนะครับเส้นพุทธ เส้นพุทธ การออกแบบนี้สำคัญเพราะมันจะทำให้ คนนั้นแต่ละคนแต่ละคนเป็นเอกลักษณ์ของเขาแต่ก็ต้องดูตามเส้นหลักของเขาเพราะฉะนั้นจำเป็นต้องมีความรู้เรื่องเส้นลายมือ คือเส้นพุทธ มันจะลบมันจะหายไม่เป็นไรนะ
ฮะ
เพราะอาจารย์สักเป็นพิธีเท่านั้น บอกกล่าวครูบาอาจารย์ของอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรม มีสิ่งที่ดีเส้นพุทธ เตือนสติ นะครับเส้นกิตยศเส้นอาทิตย์ สองฝ่ามือไม่เหมือนกัน ตามหลักเพราะเส้นวาสนาข้างซ้ายของเราไม่เหมือนข้างขวาข้างขวามันเกิดเนินพระจันทร์เลยอันนั้นเงินเทวดานะ
ฮะ ฮะ
เงินเทวดาคือหาเงินเก่งหาเงินง่าย
ฮะ
นะ จะเสี่ยงโชคจะฟอเร็กจะอะไรแล้วแต่ก็สามารถประสบความสำเร็จได้ใช้สติใช้ความคิดเราจะรู้ก่อนล่วงหน้า
ฮะ
ว่ามันเสียมันดีมันแก้ไขมันจะเอาตัวรอดได้แต่มันไม่ทุกคนไป ไม่ทุกคนไปนะครับอันนี้เส้นอาทิตย์ นะเส้นพุธ เส้นวาสนานะครับผมจะออกแบบเพราะเส้นวาสนาของข้าง ซ้ายของเราเนี่ยมันไขว้ไปไขว้มา
ฮะ
เพราะฉะนั้นอาจารย์จะออกแบบดูซิ ว่ามันจะเอาควรเอาแบบไหน มันไม่เหมือนข้างนั้นมันง่ายเลย
ฮะ
ข้างนี้ผมเอาแบบนี้แล้วกันขึ้นมาใหม่เลยเป็นเส้นใหม่ นะครับเป็นเส้นใหม่เทวดาบอกกล่าวครูบาอาจารย์ของอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรม ให้มีสิ่งต่างที่ดีการเงินการทองต่อไปนี้ขอให้ประสบความสำเร็จ กล้าคิดกล้าตัดสินใจทำสิ่งใดดีมีความรุ่งโรจน์ ในเรื่องของการเงินการทอง นะครับต่อไปนี้ เส้นวาสนาพุ่งขึ้น ประสบความสำเร็จ นะครับเป็นการแก้เคล็ดบอกกล่าว ว่าต่อไปนี้เป็นสิริมงคลมีสิ่งที่ดีมีสิ่งที่ประสบความสำเร็จนะครับ ให้กับตัวเรานะครับให้กับมีสิ่งที่ดีอันนี้เดี๋ยวเราก็จะอาจจะลบหรืออะไรแล้วแต่ก็ได้ไม่เป็นไรนะ
ฮะ อืม
เพราะเป็นผลการแค่ทำเป็นการแก้เคล็ด
ฮะ ฮะ
บอกกล่าวเป็นสิริมงคลตลอดไปนะครับโอเคนะ
อืมได้ครับผม ได้ครับผม
เสร็จสิ้น
นี่คือเรียบร้อยได้ได้ครับผมได้ขอบคุณครับอาจารย์ครับ
จากเสร็จเรียบร้อยบอกกล่าวขอบคุณจ้า ขอบคุณเดี๋ยวอาจารย์ขอถ่ายภาพนิ่งหน่อยเก็บไว้เป็นว่าสักกับอาจารย์มงคลรอดที่ทำจริงชูมืออย่างนี้เนาะสองข้างประกบหนึ่ง
ได้ครับ ได้
โอเค นะครับกับอาจารย์มงคลรอดที่ทำ
ได้ครับผม
ขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณครับอาจารย์ครับผม ได้จะให้มันเฮงๆรวยๆเก็บเงินได้เก็บเงินอยู่
นะ เฮงจ้ะ เฮงจ้ะประสบความสำเร็จมีความสุขความเจริญ
<laughs> ได้ครับ
มีสิ่งที่ดีตลอดไปนะจ๊ะ
ได้ขอบคุณครับอาจารย์ครับผม
เอาให้กล้องเห็นหน่อยว่าเราสักยังไง
ได้ครับ
นะครับมีความสุขความเจริญนะต่อไปนี้มีแต่สิ่งที่ดีตลอดไปนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ได้ขอบคุณครับ